นนนท์ กลัวไหม กลัวไหม กลัว กลัวทำไมลูก ให้น้องด้วย ให้น้องด้วย เขามาใกล้ๆก่อน อ่า ขออีกนิดหน่อย ขออีกนิดนึง
เข้ามาใกล้ๆสิลูก
ให้เขาใกล้ๆก่อน
ขึ้น ขึ้นรอก่อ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 น
อ่า เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยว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 กำลัง
กินไหม กินไหม
นินจาเลียให้น้องหน่อยลูก
ให้น้องด้วย
สบายมือ
โอ้โหเก่งจังเลย
บายบายนะ ไปนะเจ้าอ้วน
อ่า ขอขอด้วยขอด้วย เย้ เก่งมาก เขาขอ เขารู้จักขอด้วย
มันก็รู้จักขอวะ
ขอ
แปลว่าเขาเก่งนะ ช้างสองตัวเนี่ยที่มาขอกินเก่ง
อ่า เรียบร้อยไป